เยอะแยะมากมายที่บางทีเราเราไม่ได้ เราไม่ได้มองลึกถึงรายละเอียดที่เราเดินไป เพราะปกติถ้าเราเดินเราก็อยากถึงเป้าหมายปลายทางใช่ไหมครับอาจารย์ปกติจะจะไปเชียงใหม่นะอยากไปก็เมื่อไหร่จะถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อาจารย์กลับเดินอยู่กับ ปัจจุบัน ใช่ไหมครับเดินเดินเดินแล้วก็ คืนนี้มีช่วงไหนที่อาจารย์คิดว่า มันเป็นช่วงที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ตัวเอง
คือจริงๆผมเข้าใจว่าความรู้สึกว่าเราเรียนรู้ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏเนื่องจากเราไม่คิด
อืมครับ
เนื่องจากเราไม่คิดแต่ผมเข้าใจว่ามันมีความหมายปรากฏชัดเช่นวันที่ผมเดินวันแรกแล้วพอไปถึงช่วงบ่ายแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่ากระหายน้ำเป็นที่สุดร่างกายขาดแคลนน้ำกระหายน้ำและเมื่อผมเดินอยู่บนถนนริมคลองชลประทานและอากาศก็ร้อนนะครับพอผมเดินไปถึงเพิงที่เขามีลักษณะเหมือนกับขายอาหารขายพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นร้านค้าเป็นบ้านนะครับเป็นเพิงเฉยๆมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนแล้วเขายิ้มให้ผมผมก็ยิ้มให้เขาตามความหมายของผมว่าผมไม่ต้องการให้สร้างความหวั่นกลัวให้กับใครเมื่อผมยิ้มให้เขาเขาก็เลยถามว่าไปไหนมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่ามาจากเมืองเชียงใหม่อย่างเงี้ยเขาถามว่าพักก่อนที่อะไรประมาณนี้ผมก็หยุดพักเพราะตอนนี้ก็เหนื่อยเต็มทีแล้วนะครับขณะที่หยุดพักเนี่ยเขาก็หยิบเอาน้ำ เขามีภาชนะเป็นพลาสติกนะครับที่มีน้ำแล้วเอาแก้วมาวางแล้วเทใส่แก้วแล้วบอกว่าดื่มน้ำก่อนด้วยความที่ผมหิวน้ำเป็นที่สุดอยู่แล้วนะครับพอเขาเอาน้ำมาแล้วบอกใช้คำว่าดื่มน้ำก่อนผมก็ดื่มน้ำทันทีพอดื่มน้ำปุ๊บแล้วเขาเห็นผมดื่มน้ำหมดหนึ่งแก้วภายในเวลาซึ่งแสดงว่าหิวมากก็เทให้แล้วเขาก็ถามรายละเอียดว่าจะไปไหนยังไงพอผมบอกไปเขาก็ตกใจเพราะผมบอกผมไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนแต่ถ้ามีชีวิตอยู่ก็จะไปให้ถึงเกาะสมุยและสุดท้ายเขาก็เลยพอรู้ว่าผมไม่มีสตังค์และไม่มีเงินซื้ออาหารกินเนี่ยนะครับเขาจึงถามว่า
ครับครับ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะตอบเขาว่าอย่างไงผมบอกว่าขอบคุณครับอะไรเงี้ยนะครับอย่าให้เกิดความยุ่งยากลำบากเลยอ่าคือความหมายของผมก็คือถ้าเขาต้องลำบากไปทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับผมก็ไม่ปรารถนาจะรบกวนเขาแต่เขาพูดดีนะครับ
ลึกๆแล้วอยากกินอยู่หรือเปล่า
ตอนนั้นจริงๆหิวครับแต่ไม่ได้คิดว่าจะขอแล้วก็ไม่มีความคือ
ครับครับแต่เราตั้งตั้งจิตอธิษฐานแล้ว
ผมก็เลยบอกอ่าเขาบอกว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้กินจะกินไหมก็ถามย้ำอย่างนี้
ครับครับ
ผมถามว่า อ่าแล้วลำบาก ยุ่งยากในการทำก๋วยเตี๋ยวไหมประมาณนี้เขาเขาก็เลยพูดแบบว่าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้วมันยุ่งยากอะไรประมาณนี้นะภาษาเขาพูดเป็นคำเมือง
ครับ ครับครับ
และสุดท้ายเขาเห็นว่าผมไม่ไปไหนก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมกินผมยังจำได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเนี่ยมันจะเป็นถ้วยนะครับเป็นชามมีแต่พอเส้นเนี่ยมันก็เต็มอยู่แล้วก็มีลูกชิ้นวางข้างบนอีกแล้วก็ใส่น้ำซุป
ครับ แต่เขาใส่ให้อาจารย์เยอะมากใช่ไหมครับ
เยอะมาก แล้วเขาเอามาวางปุ๊บเขาบอกกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ครับ
แล้วเขาเดินกลับไป ทันทีที่เขาหันหลังให้ผมผมก็ช้อนเนี่ยตักน้ำซุปมาซดนะครับแล้วมันรู้สึกอร่อยมากนะครับ
แต่แต่อาจารย์
เขาเขาเดินกลับมาอีกทีเขาหิ้วไอ้ที่ปรุงรสนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าปรุงก่อนผมยังจำได้ว่าผมพูดบอกว่า ไม่ต้องปรุงครับพี่ทำให้ผมเขาปรุงน้ำใจของพี่ปรุงรสผมให้ประมาณนี้ภาษาผมอาจจะโรแมนติกไปหน่อยแต่ว่าพูดออกมาจากใจ แต่ที่สำคัญมากอาจารย์รู้ไหมครับผมเริ่มรู้สึกตัวในความหมายของชีวิตเพราะว่าก่อนที่ผมจะทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมหิวกระหายเหมือนใจจะขาดขาดแคลนน้ำหิวอาหารมันมันบอกไม่ถูกว่าความหิวอาหารที่มัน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 รบกวนเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ทานก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเกิดภาวะของความหมายความหิวค่อยๆหายไปความกระหายหมดไปแล้วมันเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างในชีวิตช่วงขณะที่รู้สึกแบบนี้มันเกิด น้ำตาไหลที่พูดกับอาจารย์ตรงๆเลยนะครับมันเกิดภาวะของความรู้สึกอันหนึ่งที่เห็นความหมายของการกินอาหาร
ครับ
พี่คนที่เขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ผมเนี่ยเขาก็นั่งมองผมก็มีความรู้สึกว่าผมคงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่กินอาหารแล้วน้ำตาไหลผมจำได้ว่าผมกินอาหารคือก๋วยเตี๋ยวทั้งเส้นทั้งลูกชิ้นทั้งน้ำซุปกินหมดเลยนะครับ แล้วผม
อาจารย์ครับขออนุญาตนิดนึงคือปกติเราก็กินก๋วยเตี๋ยวอาจารย์ก็เคยกินก๋วยเตี๋ยวมาตลอดชีวิตแล้วก๋วยเตี๋ยวชามนี้ทำไมมันมีความรู้สึก
ใช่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 
หรือแก้วน้ำแก้วนี้กับก๋วยเตี๋ยวชามนี้รู้สึกอาจารย์อธิบายไว้ในหนังสือแล้วมันมันลึกมาก
คือ
มันมีความรู้สึก
ผมผมพูดอาจารย์อย่างนี้คนที่เคยบวชเป็นพระ
มากมาย
เราก่อนจะฉันอาหารเป็นพระเนี่ยก็ต้องพิจารณาอภินหาปัจเจเวกคือการใคร่ครวญอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไปเพื่อเห็นความหมายอะไรบางอย่างในการบริโภคอาหารตอนที่ผมเป็นนักบวชอยู่ผมก็ทำสิ่งนี้แต่ผมเข้าใจว่าการทำสิ่งนี้คือการเปล่งวาจาอภินหาปัจเจเวกและจิตของเราน้อมไปเพื่อจะใคร่ครวญเนี่ยไม่ได้
ครับ ที่เราสวดสวดกันปฏิสังขายโย
ไม่ไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนตอนนั้นตอนนั้นมันมีความหมายได้เลยว่าอาหารคือความหมายของอาหารที่มันปรากฏชัดมันหล่อเลี้ยงร่างกายเราผมไม่ได้กินอาหารเพราะความรู้สึกว่าอยากอร่อยอร่อยแต่อาหารที่มันเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตร่างกายเราที่สำคัญอาหารนี้มีผู้มอบให้กับเราอาหารนี้มันมีคุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างผมจำได้เพียงแค่ว่าเมื่อผมกินอาหารเสร็จผมยกมือไหว้พี่คนนี้ไม่รู้ว่าแกอายุเท่าไหร่นะแต่ผมก็กล่าวด้วยคำว่าเขาเรียกแกว่าพี่นะครับว่าเพราะดูประมาณว่าให้เกียรติด้วยคำว่าพี่เนี่ยนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ
และความรู้สึกของผมที่ออกมาเป็นคำพูดก็คือพี่ให้ชีวิตผม ผมจะใช้ชีวิตนี้ให้ดีที่สุด หากแม้ชีวิตผมหลังจากนี้มีอะไรที่เป็นความดีงามขอให้พี่ได้โปรดเป็นเจ้าของความดีงามนั้นผมพูดไปด้วยเสียงที่ตื้นตันแกคงมีความรู้สึกเหมือนกับคือแกก็เป็นชาวบ้านนะไม่ใช่ต้อตกผมอย่างไรแกคงประมาณประมาณว่ากินแล้วยังพูดมากอยู่ตอนนั้นก็ได้ก็ได้แต่ความรู้สึกของผมตอนนั้นก็คือมันเกิดความหมายขึ้นมาในใจผมจริงๆจากใจจริงๆแม้จะไม่มีความสามารถจะพูดได้ดีได้แต่อยากจะเปิดเผยความหมายนี้
ครับ แต่พูดจากใจ ล้วนๆใช่ไหม ครับ
ว่าสิ่งที่แกให้ผมนั้นไม่ใช่เพียงแค่อาหารแต่แกให้ชีวิตผม
ครับ
และชีวิตที่คนอื่นให้มาด้วยความรู้สึกแบบนี้มันมีความหมายว่าผมจะประคับประคองชีวิตนี้ไปให้ดีที่สุดหากแม้ชีวิตนี้จะมีความสามารถจะทำอะไรและสิ่งนั้นเป็นความดีงามขอได้โปรดรับรู้เถิดว่าเขาเป็นเจ้าของความดีงามนั้นนะผมไม่ได้เป็นความดีงามส่วนตัวของผมอีกแล้วและความรู้สึกแบบนี้นะครับตอนนั้นยังไม่สามารถใคร่ครวญอะไรได้แต่เป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้เลยว่าการกินอาหารในมื้อนั้นน่ะมันเหมือนกับเป็นการกินอาหารในการเกิดขึ้นมาใหม่ของชีวิตผมที่ทำให้ผมรู้สึกตัวได้เลยว่า
ครับ
เราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกัน
คือก๋วยเตี๋ยวชามนี้มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวชามที่เคยกินมา
ใช่ มันเป็นอาหารทิพย์อะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นทุกๆมื้อผมก็
อ๋อ
ทานอาหารทิพย์ทุกมื้อแล้วทีนี้เพราะว่ากว่าจะได้กินอาหารสักครั้งหนึ่งก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแบบนี้และอาหารประเภทนี้นะครับมันทำให้เรามีความหมายของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนั้นยังไม่สามารถบอกได้ว่ารู้อะไรและเปลี่ยนอะไรเป็นแต่เพียงแค่ผมมีชีวิตอยู่ต่อมาและชีวิตที่อยู่ต่อมานะครับมันมีมิติของความหมายที่มาปรากฏขึ้นในใจผม
พอพอกินเสร็จเนี่ยมันทำให้เราเกิดสำนึกอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงไป กับคนที่ให้การให้มันมีคุณค่าตัวอาหารเองก็มีคุณค่าแบบมากมายจนไม่รู้จะอธิบายด้วยภาษาอะไรใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าจะอธิบายตอนหลังคงพออธิบายได้นะแต่ตอนนั้นไม่ได้มีคำอธิบายเพราะตอนหลังเรามาคิดใคร่ครวญทีหลังเราจึงรู้ว่าโอ้นี่เป็นความหมายที่วิเศษล้ำที่เรามีชีวิตอยู่ถ้าวันนี้ผมเดินทางมาผมมีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นแหละ
ครับ ครับ
แล้วจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวก็คงธรรมดาธรรมดาแต่วันนั้นวันที่ผมมานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแกรินน้ำให้ผมดื่มไปสองแก้วทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมทานหนึ่งชามความรู้สึกของแกไม่มีภาษาที่จะพูดกับผมรู้เพียงแค่ว่าแกทำสิ่งนี้ด้วยความเต็มใจและสิ่งที่เกิดขึ้นในใจผมก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจผม
ครับ
ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถที่จะบอกความหมายอะไรลึกล้ำไปกว่านี้ได้แต่รู้เพียงว่าอาหารมื้อนั้นมีความหมายสำหรับผมมาก
ท่านอาจารย์พิญญวัฒน์ครับมีประเด็นที่อยากจะเสริมตรงนี้ไหมอาจารย์เคยกินนะก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยขนาดนี้หรือเปล่า
อาจารย์หิวเนี่ยความหิวเนี่ยผมนึกถึงศาสนาหนึ่งนะฮะก็คือศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามเนี่ยเขาให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะฮะท่านศาสดาบอกทำไมถึงให้สาวก ถือศีลอดนะฮะเพื่อให้รู้ซึ้งถึงความหิวของคนที่ไม่มีจะกินนะนะระหว่างคนที่ไม่มีจะกินกับคนคุณหิวเนี่ยมันมีความหมายเดียวกันและมันรู้ซึ้งเหมือนกันแต่ระหว่างเราหิวแล้วเราไม่ซื้อของกินเนี่ยนะฮะมันต่างกันนะฮะต่างกันนะครับนะครับ ทีนี้ท่านอาจารย์กินนะฮะกินกินที่ให้ที่ที่ชาวบ้านให้อาจารย์กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะ อาจารย์รู้ความหมายของของของการกินตรงนั้นนะฮะว่ามันกินอย่างมีความหมายแล้วมันกินถึงน้ำใจของคนด้วยนะฮะจากเดิมที่เฮ้ยไอเราก๋วยเตี๋ยวถ้วยถ้วยนี้นะนะฮะมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีความหมายแฝงอยู่ในความเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะกินอย่างมีความหมายกินอย่างมีคุณค่ากินอย่างมี ตระหนักเห็นถึงมนุษยชาตินะฮะนะฮะ
คือปกติเรากินเราก็ใช้ลิ้นสัมผัส
ใช่เราแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยนี่กูจ่ายเงินให้มึงแล้วนะขออภัยนะครับผมผม ใช้คำที่มันมันมันซึ้งดีนะฮะ
อาจารย์ประมวลรู้สึกว่าเอาใจ ไปด้วย
ระหว่างเราเรากินเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราอร่อยครับแต่ว่าฉันจ่ายเงินให้คุณมันไม่รู้ซึ้งนะฮะแต่ระหว่างที่เราไปกินแล้วมันกินน้ำใจแล้วก็ให้น้ำใจแล้วโอ้คนเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะถ้าอย่างนอกรอบเนี่ยท่านอาจารย์ประมวลได้เล่าให้ฟังนะฮะ ว่า ชาวบ้านเนี่ยนะฮะตักน้ำมาให้ใช่ไหมฮะตักน้ำมาให้มันมันแสดงคำว่าน้ำเนี่ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดาครับมันคือน้ำใจของคนซึ่งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยและอาจารย์ก็คิดถึงไปว่า ปัจจุบันเนี่ยไอ้น้ำตรงนี้มันไม่มีนะฮะมันมีแต่น้ำที่เราดื่มในดื่มในในในตู้เย็นนะนะเราไปซื้อนะระหว่างน้ำที่เราซื้อกับน้ำที่ชาวบ้านเขาเอาน้ำมาให้เราหรือโอ่งน้ำที่เขาตั้งไว้หน้าบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันต่างกันนะฮะในความหมายในเชิงสัญญาและเชิงความหมายด้วยนะ
คือน้ำตรงนั้นนอกจากมันเป็นน้ำแล้วมันจะมีน้ำใจ
เออใช่ใช่
ด้วย
ใช่ครับ มันจึงทำให้เราเข้าใจตระหนักรู้ว่าคือ คนเราเนี่ยบางบางครั้งซื้อน้ำอย่างเดียวนะฮะมันอยู่กันด้วยด้วยน้ำใจ
ทีนี้มิติมิติที่ลึกมากกว่านั้นก็คือนอกจากนอกจากการกินเข้าไปแล้วรู้สึกดีแล้วมันยังมีสำนึก ไอ้ตรงนั้นด้วย
ครับ
สำนึกต่อ คนที่เกี่ยวข้องต่ออะไรที่เกี่ยวข้องเยอะแยะใช่ไหมอาจารย์คนที่เกี่ยวข้องเงื่อนไขของก๋วยเตี๋ยวเงื่อนไขของ
ผมผมผม
น้ำใจ
พระพุทธเจ้าอาจารย์อ่ะผมผมชอบโยงเข้าไปหาธรรมชาติเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะท่านอยู่ใต้ต้นโพนะฮะ นะใต้ต้นโพ คนปัจจุบันไปอยู่ใต้ต้นไม้ก็เท่านั้นเองว่าต้นไม้มันก็คือมีร่มอยู่ก็เท่านั้นแต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ครับพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราไม่มีต้นไม้ต้นโพต้นนี้เราคงจะไม่ได้รับความสะดวกสบายและเราก็จะได้ตรัสรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช้เวลานะใช้เวลาสี่ในสี่ห้าวันของการเสวยวิมุตติสุขเนี่ยเจ็ดวันนะนั่งนั่งเพ่งต้นโพครับแล้วก็ระลึกถึงนึกถึงบุญคุณของต้นโพครับ
ครับ
ความหมายมันลึกซึ้งขนาดนั้น
ผมนึกถึงอาจารย์ไป ยืนอยู่ที่อินเดียแล้วแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมิติเดียวกันไหมอาจารย์
คือที่ท่านอาจารย์ปิยวัฒน์พูดถึงเนี่ยนะครับความสำนึกคือเรา
ความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็น
สมัยที่เราเรียนพุทธประวัติและบอกว่าพระพุทธองค์ทรงเสด็จประทับนั่งมองต้นโพจะต่อมาเป็นอนิมิสเจดีย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เรา เราจะรู้สึกเออมันก็ธรรมดา แต่วันที่ผม
เราก็จะไม่เชื่อด้วยใช่ไหมอาจารย์ว่าไปมองอะไรใช่ไหม
แต่วันที่ผมกลับไปสู่อินเดียอีกครั้งหนึ่งและจิตใจของผมมีความหมายอะไรบางอย่างลึกซึ้งตอนที่ผมไปยืนที่อนิมิสเจดีย์คล้ายๆที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะครับ มัน มันเกิดความหมายครับอาจารย์ครับก็คือเราอยู่บนโลกใบนี้มานานอย่างพวกเราอยู่มาก็สี่สิบห้าสิบปีผมนี่หกสิบปีแล้วนะครับจริงๆแล้วเรามีความหมายยึดโยงผูกพันกับธรรมชาติรอบตัวเราเต็มไปหมดเลยแต่เป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้มีความสำนึกรู้
ครับ
และความรู้สึกที่มันเป็นความสำนึกรู้เนี่ยมันเป็นความหมายของความรู้ที่ทำให้เรามีความหมายในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปที่ผมและอาจารย์คุยกันถึงเรื่องอาหารเนี่ยครับเรากินอาหารทุกวันครับ
ครับครับ
แต่ว่าการกินอาหารของเราทุกวันนะมันไม่ได้มีความหมายที่มันเป็นถ้าพูดเป็นภาษาธรรมะหน่อยนะอาหารในพุทธศาสนามันจะมีหลายระดับชั้นใช่ไหม
ครับ
ที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นกวลิงกวลาหารการที่เรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์เป็นผัสสะอาหาร
ครับ
ครับ
การที่เรามีจิตสำนึกอะไรขึ้นมาเป็นมโนสัญเจตนาอาหารการที่เรามีจิตรู้แจ้งอะไรบางอย่างเป็นวิญญาณอาหารผมเข้าใจว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่ได้ใคร่ครวญสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังและอาจารย์เสริมเนี่ยเป็นประเด็นที่ชัดเจนขึ้นมาอย่างยิ่งว่าแท้จริงแล้วนี้คือความหมายของชีวิตที่ผมเข้าใจว่าผมเสียดายเหมือนกันนะคำว่าเสียดายก็คือผมน่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่
โอ้ ครับ
แต่ไม่ได้ตำหนิใครนะครับแต่หมายความว่าเป็นความรู้สึกโอ้โหแต่ก็ยังโชคดีที่เราสามารถที่จะมีความรู้แบบนี้เกิดขึ้นในใจเราได้ครับ
ครับครับ ครับแล้วถ้าสมมติว่านิสิตนี่จะแนะนำยังไงถึงได้กินอาหารที่แบบ เป็นทิพย์แบบที่อาจารย์เล่ากินแล้วมันมีความรู้สึกมีอะไรที่มันแบบดื่มด่ำมากกว่า มากกว่าที่เรากินเนี่ย
ผมเข้าใจว่าจริงๆนิสิตทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเป็นเพียงแค่ไม่ต้องถึงกับมากมายขนาดนี้นะครับเพียงแค่ทำความรู้สึกว่าอาหารที่เรากินอยู่ทุกมื้อเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เรา
ครับ
ท่าน ไม่รู้สินะ
ครับ
ผมยังจำได้ว่าในสมัยหนึ่งผมกับนักศึกษาชอบไปนั่งกินอาหารด้วยกันและนักศึกษาที่ไปนั่งกินอาหารกับผมก็ถามว่าอาจารย์อิ่มแล้วหรือ อาจารย์ทานอาหารคือขอโทษนะข้าวราดแกงในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าราดแกงอย่างเดียวสิบบาทราดจานราดแกงสองอย่างสิบห้าบาท
ครับ ครับ
แล้วเขาเห็นผมราดแกงเพียงอย่างเดียวแล้วก็กินจานเดียวก็อิ่มผมจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาจะพูดอะไรให้ลึกซึ้งแต่ผมบอกว่าผมอิ่มแล้ว
ครับ
เพราะว่า ส่วนหนึ่งผมให้พ่อผม เขาถามว่าเขาเขางงว่าให้พ่อผมยังไงผมบอกผมต้องกู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์มชเนี่ยไปเลี้ยงดูพ่อผม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมีเงินเหลือเหลือเพียงเล็กน้อยผมกินอาหารแค่สิบบาททุกครั้งที่ผมกินอาหารสิบบาทเนี่ยผมจะนึกว่าอีกห้าบาทนั้นผมได้มอบให้พ่อผม ทุกครั้งผมรู้สึกอิ่มอิ่มขอโทษผมพูดไปเล่นๆแต่เขานั่งกัดตาลอย แต่ความหมายของผมที่ผมพูดกับเขาคือเพื่อต้องการบอกให้เขารู้ว่าทุกครั้งที่เราทานอาหารนะครับถ้าเราทำความเข้าใจให้ได้ว่าอาหารที่เรากำลังทานอยู่นี้นะครับมีที่มามีที่มานะครับและคำว่าที่มาของเราถ้าเรารู้จริงๆว่าถ้าเราใช้เงินซื้อก็จริงแต่เงินนี้พ่อแม่หามาด้วยความยากลำบากถึงคุณพ่อคุณแม่จะมีเงินมากก็จริงแต่หมายความว่านั้นคือสิ่งที่ท่านมีความรักกับเราและผมเข้าใจว่าประเด็นนี้นะครับจะมีความหมายสำหรับพวกเราคนหนุ่มสาวมากครับ
ความความหมายอันหนึ่งของท่านอาจารย์ธีรพงศ์ที่เรื่องของการกินเนี่ยนะฮะอ่ามันมีอันหนึ่งซึ่งลูกสาวผมมามานั่นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนตอนกินเนี่ยครูเขาจะบอกนะนะฮะ ข้าวเนี่ยนะฮะแต่ละเม็ดเนี่ยชาวนาเหนื่อยเหน็ดอ่าอ่าแสนยากหนักหนานะฮะ
อ่าท่องท่องกันใหญ่เลย
สงสารหนักหนาเด็กตาดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าครับ
ก็คือมันสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยเรากินเนี่ยนะฮะเรากินเพื่อความอร่อยอร่อยหรือกินเพื่อความเป็นอยู่เท่านั้นนะฮะพอกินเพื่อความเป็นอยู่ปุ๊บนะเราจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องกินอะไรที่มันราคาแพงนะฮะกินราคาแพงโดยเฉพาะนิสิตด้วยแล้วเนี่ยนะฮะนะครับระหว่างกิน ข้าวผัดนะฮะจานละสามสิบบาทกับจานละแปดสิบบาทเนี่ยมันนะฮะมันต่างกันยังไงครับ นะฮะในในทางในทางถ้าเราช่วยพ่อแม่ตามตระหนักรู้นะฮะว่ากินในราคาสามสิบบาทนี้ก็ก็อิ่มไม่จำเป็นจะต้องไปไปไปสร้างบรรยากาศซึ่งซึ่งในในผับในบาร์ซึ่งมันเป็นอีกระดับหนึ่งซึ่งมันเป็นคุณค่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนั้นนะฮะไอ้ตรงนี้ก็น่าจะประหยัดนั่นได้นี่คือความหมายมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ
คือคือขอให้กินแล้วมีสำนึกแล้วสามารถเชื่อมโยง